เสียงชงเช้งชงเช้งสนั่นสนามรบอีกแล้วค่ะ เพราะขุนศึกสัปดาห์นี้ผู้จัดพี่ปิ่นณัฐนันท์จัดทัพผนึกกำลังสู้รบเอาคืนข้าศึกศัตรูแบบเต็มพิกัด โดยพ่อเสมาอั้มอธิชาตินำทีมทหารเอกทุกรุ่นทั้งน็อตอหนิงอาเอก ตุ้ยโกออกไปรบเพื่อไถ่โทษที่ไม่ได้ปกป้องพ่ออยู่หัว ขณะที่อยู่ในวงล้อมของข้าศึกซึ่งเป็นอีกหนึ่งฉากสำคัญที่ทีมทีวีซีนต้องยกทัพออกไปถ่ายทำไกลถึงเขาเขียวชลบุรี และถือเป็นฉากแจ้งเกิดอีกครั้งของเสมาที่จะได้พ้นโทษอาญาศึก แฟนคลับต้องมาให้กำลังใจกันด่วนค่ะ
วันนี้เราไม่ได้มีไม่ได้มีฟันกันเพราะวันนี้เราต้องสู้กับพม่าครับ
วันนี้ไม่มี ครับผมใช่ครับ
วันนี้เป็นศึกศึกศึกนอกศึกนอก
ใช่เราต้องร่วมรบกันครับนี่จะเป็นศึกที่ อั้มจะได้โชว์ฝีมือที่แท้จริงครับว่าเก่งจริงๆครับจนจะชน
เพราะวันนี้ไทยเราต้องรบกับพม่าประมาณสี่คนนะลุมกันใช่ไหมครับสี่คนลุมกัน
ใช่ครับแปดคนลุม
แปดแปดคนลุมกับครูสอนคิวบูของเรา
ใช่ครับไม่มีใครสู้ได้เลยมีอั้มสู้ได้อย่างเงี้ย
เป็นช่วงตะลุมบอล
ตะลุมบอลกันครับใช่ครับ
ตะลุมบอลครับ สู้กันกับพม่าแล้วก็จะโดนลุมกันแต่ละคนก็จะมีคนลุมมีทั้ง
อืม
พระเอก
อันหนิง
เอ่ออันนี้อย่างเงี้ยก็จะโดนลุมกันหลายคนอย่างเงี้ยก็โชว์ความสามารถของนักรบไทยครับ
ใช่